ผู้ละร้อยค่ะ
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับเนาะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางของพี่นุช นะฮะเมียของผัวงูนะครับเนาะ ครับเมื่อคืนฝันว่ามีคนมาชอบมีคนมารักนี่นะฮะแสดงว่าพี่นุชบอกว่าถ้าฝันแบบนี้ตัวเลขเข้านะครับเนาะ ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับจะได้รับข่าวสารแนวทางใหม่ๆของทางช่องนะครับ โอเคครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามพี่นุชว่าเมื่อคืนเนี่ยความฝันของพี่นุชจะเป็นแบบไหนคืนวันพระที่ผ่านมานะครับเนาะโอเคครับไปสอบถามกันครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ตำรวจครับสวัสดี
ครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดี
ครับ
ับ
ค่ะ
สวัสดีจ้า หายหน้าหายตาโดนนะคะ
อืม อืม
จ้ะ
ไปเฮ็ดหยังมา
ไปรับจ้าง ไปรับจ้างกู้มันแหน่ ดำนาแหน่
โอ้ครับผมอืม
ค่ะ บ่ได้อยู่ซื่อดอก
อืมเป็นเป็นยังไงอั่น โชคหมานตัวไปดำให้ดำหน้ากระได
ก็บ่ปานใดดอก <laughs> ลางหม้องก็ไปดำช่วยเพิ่น
เออ
โอ้เทิง
<laughs>
อืม
ซอยแห้งเทิงรับจ้างช่วงนี้เลยบ่ค่อยเห็น
อืม
หาเงินทำบ้าน
จ้ะ
นาเตี้ยก็เบิ่งดวงคือเก่า
เออโอ้หาเงินทำบ้าน
หาเงินทำบ้านครับ
โอ้
หาเงินซ่อมบ้านเนาะ
ทำไมไม่ให้เนี่ย
โอ้หาเงินทำบ้าน
เออ
หาเงินทำบ้าน
ค่ะ
เออ
งวดนี้คันมีโชคหลาย สิสร้างบ้านบ่ค่ะ
จ้ะ
ยืมหน่อยได้ไหม
จ้า
โอ
<laughs> ไม่สนใจอย่างอื่นสนใจ
้คือทาง พี่นุชก็ยังบ่ทันมีบ้านเนาะค่ะก็มาคูนดินไว้
จ้าทันได้มีหม้องหลบฟ้าหลบฝนเลย
อืม
พี่น้องเอ๊ย
อืม
เท้าเฮาของอันผัวงูนี่บ่ได้ไปนอนแล้ว
บ่ได้ไปนอนแล้ว
คอนโด
คอนโดคอนโด
คอนโดคอน
คอนโด
คอนโด
โด
อืมคอนโดเจ็ดชั้นของเพิ่น
บ่ได้ไปนอนแล้ว
อืม
ย้ายมาแล้วจ้า
อันเมียเก่าเพิ่นกวนหลายว่าติ
อืม
จ้า
โอ้ยเห็นทุกมื้อเห็นแท้ทุกมื้อหงายหลังทุกมื้อเนาะ
งูเด้อค่ะ
แต่เขาก็เห็นแต่หนูเนาะ ผู้อื่นบ่เห็นเนาะ
เออ
เออ
นั่นแหล้วอืม
โอ้
เพิ่นหวงผัวเพิ่นบ่
อืม
แต่ว่า
<laughs>
อืม
ตั้งแต่มื้อนั้นพี่นุชก็บ่ขึ้นไปอีกเลยแต่พ้องูน่ะที่เอิ้นแอดมินน่ะ
จ้ะบ่ บ่ขึ้นไปเก็บของมาเบิดเลยค่ะ
โอ้
จ้ะ
ย่าน
ย้าน
โอ้
จักย้าน
มา
โห
คือย้านอีหลี
บ่ย้าน
ตัวเพิ่นมาตัวใหญ่ขนาดนั้นติคือจะได้ย้านกะด้อ
เพิ่นมา เพิ่นก็มาให้หนูเห็นเนาะ ตัวบักใหญ่ลายตำไทเนาะ
โอ
เออ
ห้นูก็เห็นน่ะ หนูก็ย้านซั้นล่ะ หนูก็ย้านเพิ่นมานอนนำใน
อืม โอ้อืม
หั้นเนาะ หนูก็คิดไปทั่วเนาะ
อืม
อืม
เพิ่นเห็นโตใหญ่เลยเดะค่ะ
อืม
ตัวใหญ่ส่ำ
แต่ว่าทีมงานไปบ่ทันซื่อ
อือ
อืมไปทีมงานไปนี่บ่มีวาสนาเพิ่นก็บ่ให้
ๆเออ
ตัวเดียวกันนั่นล่ะ
เห็นเด้
เพิ่นว่า
อืม
แม่น
อั่น ผัวงูเพิ่นว่าตัวเดียวกันกับเพิ่นเห็นนั่นล่ะ
โอ้ตัว
ค่ะ
ตัวเดียวกันนั่นล่ะ
เดียวกัน อืมๆ
แต่ว่าพี่นุชก็บ่กล้าขึ้นไปแล้วแต่พู้นเนาะ
อืม
จ้ะ
คันคันมาหาธรรมดาบ่ว่าเดะแม่นบ่
เลยถิ้มคอนโดเลย
จ้ะ
เออ
จักเพิ่นสิมาแนวใดเนาะ เราก็บ่รู้เนาะ
อืม
เออคนละสัญชาติเนาะ
อืม ค่ะ
อืม
เราก็บ่รู้จักเพิ่น
อืม
พี่นุชก็บ่ได้สันทัดกับเรื่อง
จ้ะ
กับงูบัดนี้ เพิ่นก็ย้านตั่วเพิ่นบ่เคย
อืม
อันอันที่
เห็น
อั่น เลื้อยมานั่น
อืม
ขาหนูเย็นจ่อยจ้อยที่พอไหวอยู่น่ะ นั่นล่ะหนูย้านแรงหลาย
โอ้
<chuckles> ที่มาพันขาหนูนั่นน่ะไคหนูบ่โยนกระเป๋าถิ้มลงน้ำ <laughs>
เออเออๆๆ ตัว เอออันเพิ่นอั่นไต่หลังตีนนั่นน่ะ
โอ๊ย อย่าเว้ามาอีกเลยหนูเสียว
โอ้ <laughs>
หนูหนักขี้กะเดียมหลายหนูเสียว
เออ
หนูย้าน
เออ
ไปตำไส้นั่น
เออ
ครับ
นี่วะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เอาไปตำไส้นี่
อืม
แล้วเลขผู้ใหญ่ใจดีเดี๋ยวนี้ได้ส่งมาให้พี่นุชไหมครับผม
มื้อนี้งวดนี้บ่ทันได้ส่งเลยค่ะ
โอ
แต่ว่างวดนั้น้เข้าอยู่คันเราตัด
เข้าเข้าเข้าครับผม
เข้างวดว่างหั้นเข้า
เลนเนาะ
หกหนึ่ง ค่ะ
ครับ
อืม
ได้หลายป่ะงวดเมื่อกี้
พี่ พี่ได้อยู่ ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งก็ส่งให้ ผู้หนึ่ง พี่ได้อยู่ประมาณห้าพัน
โอ้
ห้าพันอืม
ก็ยังดีนะครับเนาะ
ให้ ส่งมาให้
ได้ค่ากับข้าวนะพี่นุชเนาะ
โอ้โธ
พี่ก็ได้เสียค่าประกันค่ะ
โอ
พี่ได้ส่
้
อืม
งประกันแล้วก็งวดรถ
อืม
โอ้
อืม
ครับผม
เพิ่นส่งมาให้
ครับ
งวดรถที่ให้โชคดีดีนี่บ่ค่ะ
เพิ่นว่า เพิ่น อั่น เพิ่นว่าเพิ่นเหลือโตนเพิ่นส่งมาให้
อืม
อื
ที่ถูกงวดก่อนก็สามตัว
ม
เพิ่นถูก
อืม
เนาะครับเนาะ
ทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ
โอ้ ขอ้บบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะครับเนาะ
ป๊าด
พี่เขียนจั่งใดบุไปให้เพิ่นแหม พี่พิมพ์แหม พี่พิมพ์ หนึ่งเจ็ด แล้วก็ หนึ่งหก หนึ่งแปด พี่พิมพ์แบบใดพี่ก็บ่เข้าใจ เพิ่นก็ซื้อ เพิ่นก็ เพิ่นก็ว่าตั้งแต่ผม ผู้ลางคนก็ว่าฉัน ผู้ลางคนก็ว่าผมเนาะ ซื้อหวยมาไม่เคยถูกบนล่าง เพิ่งจะมาถูกกับเจ๊นุชนี่แหละพะนะ
อืม
พี่พิมพ์ให้เพิ่นน่ะ
อืม
เพิ่นก็ส่งมาให้
ครับ
รวมทั้งเบิดได้ห้าพันนี่ล่ะ
โอ
อืม โถๆ
้
ๆ ๆ ๆ
ครับผม
เพิ่นส่งมาให้
สาธุค่ะ
พี่ก็บ่ได้ส่งงวดรถ
ครับ
ก็ได้ไปค่ารถไป
อืม
อั่นกรุงเทพนั่นเดะ
อืม โอ้ ไปกรุงเทพมาบ่คะเนี่ย
พี่ฮอดแต่มาเดะน่ะ
อืม
อ้าว
ไปทำเรื่องศาลเพิ่นเดะ
อืม
ครับ
อืมค่ะ
ครับผม
ศาลไอ้เตี้ยเดะ จ้ะ
อืม
ค่ะ แต่ว่า งวดนี้เป็นฝันดีบ่ค่ะ
งวดนี้พี่ อั่น ฝันว่าซี้เด้อ ฝันสั้นสั้นเด้อพี่น้องเด้อ ฝันว่ามานั่งอธิษฐาน
จ้ะ
อธิษฐานว่าสาธุ สาธุเด้อปู่กับย่า ลูกหลานมาพึ่งบุญบารมี ลูกหลานบ่ทันได้มีเรือนมีซานอยู่
ครับ
ลูกหลานนั่นเป็นลูกเป็นหลานลุงหอม
อืม อืม
มาอยู่นำเพิ่น มาอยู่บ้านเพิ่น ที่ก็ถมไว้บ่ทันได้มีหม้องหลบฟ้าหลบฝนดอก ปู่โปรดเมตตาสงสารลูกแหน่เด้อซั้นดอก ยามเช้ามามาฝัน
อืม
อืม
ฝันว่านั่นมีผู้ชายมากอด
อืม โอ้
มานอนนำมากอด
อืม
ผู้บักหล่อเลยใส่สูท
อืม
บัดนี้มากอดซื่อซื่อมากอดมาหอมแก้มกอดแล้วพั้นมานั่น
อืม
มากินข้าวนำเอื้อย
อืม
อืม
ได้กินข้าวด้วย
บ่ได้ให้ตัวเลขเดะ
โอ้ ได้กินข้าวด้วย
มากินข้าวนำน่ะ มานั่งกินข้าวนำ
อืม
โอ๊ย ยิ้มปุ้ยปุ้ย
อืม
เพิ่นรักพี่นุช
ยิ้ม เออ
อืม
พี่นุชอายุจักปีแล้วค่ะตอนนี้
อั่น ห้าสิบ อั่น อั่น หกย่างห้า อั่น ห้าสิบเจ็ด
ห้าหกห้าเจ็ด
เออ
เพิ่นมากอดพี่นุชเนาะ
อืม
เออ
แสดงว่าเลขเข้าเลยเนี่ยเนาะ
อืมๆ เออกอดก็
เลขเข้า
คันคันเอื้อยฝันจั่ง
เก้าเดะ
แล้ว
ซี้เอื้อยได้โลดเดะ
ฮะ
อืม
กอดก็เก้าเดะ
เก้า
เออ เก้าห้าหก
คันเอื้อยฝันจั่งซี้เอื้อยได้โลดเดะ
อืม
อืม
เออ
คันฝันจั่งซี้
เออ
อืม
แสดงว่าเลขเข้า
นั่นล่ะเออ
พี่นุชได้เสี่ยงเลขตัวใดไว้คะเนี่ย
บ่ทันได้เสี่ยง บัดนี้นั่นก็เสี่ยงที่เจ้าเอามาให้แหม
อืม
เจ็ด
อืม
อืม
แปดสี่ เจ็ดสี่หกแหม
อ
โอื
ม
นั่นล่ะ เสี่ยงง้วดนั้นล่ะ นั่นล่ะฝันมาตลอดเลย
อืม อืมโอ้
อืมสิซื้อตัวนี้ล่ะ
บัดนี้ บัดนี้ก็เลย อั่น มาเบิ่งคลิปน้องโอปอ
อืม
ครับ
พี่เตี้ยบอกว่านั่นล่ะ ถ้าเบิ่ง เจ้าท่าเบิ่งเด้อมื้ออื่นเพิ่นสิมา แม่นอีหลีแหม
อ
อ้อ
อืม
เอือว่าน้องโอปอสิมาแหม
ม
โอ
สิเอาโชค
อืม
นั่นล่ะ เจ้าถ้า
มาให้
้
เอาโชคนำเพิ่นนั่นล่ะ เลาว่าซี้อีหลี
น้าเตี้ยว่า
อืม
เลาว่าหั้น เลาบอกว่าถ้าเบิ่ง เจ้าถ้าเอาเลขนำโอปอ ดวงเจ้ากับดวงโอปอสมพงษ์กัน
ครับ
ถ้าเบิ่งบ่เชื่อข้อยว่า แม่นอีหลี
มาพอดีเลย
มาพอดีเลย
เอ
เอ้า
นั่นแหละ
โอ
อ
อื้ ม
แต่ว่าน้าเตี้ยนี่เพิ่นทักแม่นเด้ ซุก่อนเพิ่นว่าเลขอยู่นำโอปอนี่มาสองเที่ยสามเที่ยแล้วเดะ
เว้าแม่นเด้ จ้ะ
อืม
เลาเว้าแม่นเดะเลาบ่ตั๋วเดะ
อืม
อืม
ครับ
เลาเว้าซื่อสัตย์เดะเตี่ย ถ้าเบิ่งบ่เชื่อข้อยพะนะ
อืม
เลาย่างไป อั่น ฮอด อั่น ถนนฝั่งนั้นน่ะ เหลียวเห็นรถน้องโอปอมา มาแล้วน่ะเชื่อข้อยบ่พะนะวะ
อืม
อ
โอ
เลาว่า
ืม
โอ
้
แต่เลาฟ้าวไปเก็บเห็ดเนาะ
้ ครับ
อืม
เลาเลยบ่โง่มา
อืมเราไปเก็บเห็ด
จ้ะ
ค่ะบัดนี้เลขตัวใดล่ะค่ะเพิ่นได้มางวดนี้ได้ตัวใดแน่พี่นุชเอาขอ
อันเนี้ย
แบบพี่นุชชอบตัวไหนครับผม
เบิ่งแหน่บัดนี้ เลขมักพี่นุชเด้อบัดนี้เพิ่น
พี่
อ่า
ฝันดี
พี่มักไอ้หกห้าสี่
อ่าตัว หกห้าสี่
หกห้าสี่แล้วก็ว่า
หกห้าสี่
ห้าสี่ ผู้ชายนำห้า ผู้หญิงนำสี่เนาะ
โอ
ครับเอา
้
อืม
พี่มัก
ได้
อือฮึ
อันนี้ตัวเลขที่พี่นุชชอบนะครับเนาะ
ค่ะเพิ่นมัก
นี่ล่ะค่ะ
เลขชอบเลขมักเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ
ห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสองนี่ทะเบียนสามล้อพี่นุชได้นี่
นี่ล่ะ ค่ะ ค่ะ
สองเจ็ดห้า
ค่ะ
เพิ่นให้โชคดูดูได้สามล้อคันนี้
อืม แม่นอีหลีตั้งแต่ออกมา
อืม
อ่า
เออ เข้ามาตลอด
เข้ามาทุกงวด
สามตัวพู้นน่ะ
สามงวดเนาะ พอไหวเนาะ
อืมเออ
สามงวดนี่ล่ะค่ะ ฝันสั้นสั้นส่ำนี้ล่ะค่ะ
แต่ว่าพี่นุชเอาบ่เป็นก็มี
อืม
เออ แต่เจ้าของบ่ได้จักเที่ย
ฮ้วย
เออตั้งเป็นดอกพี่นุชคันทะเบียนรถเจ้าของเจ้าของสิบ่ค่อยได้
<laughs> ค่ะ ค่ะ จ้ะ
อ้าว เพิ่นก็ได้
แต่ว่าเพิ่นบอกทางช่องอยู่เด้อืม
ญ้อนทะเบียนบ่แม่นติ อืม
ก็ได้ อั่น เที่ยเดียวตอนถูก
โอ
อืม
้
ลอตเตอรี่รางวัลที่ห้านั่นล่ะ
โอ้ นั่นน่ะเห็นบ่ครับ
เออถือรางวัลที่ห้าพุ่น
เอฟซี อืม
ไอ้เตี้ยเพิ่นถูก
โอ้รถหมานเด้คันนี้
อืม รถหมานเด้ รถมาให้โชค
ค่ะแคปหน้าจอไว้แนวทางจากพี่นุชให้เพิ่นเสี่ยงเบิ่งอีกโค้งสุดท้ายจังย้ำกัน
ครับ
ค่ะงวดนี้ก็ให้โชคให้หมานให้พี่นุชได้เงินเฮ็ดบ้านเด้
สาธุ สาธุ ได้เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานแหน่
อ
อืม
ค่ะตอนนี้ก็นอนกระต๊อบอยู่ค่ะ
เนี่ย
เออ
พี่น้อง
นี่ครับกระต๊อบนะครับผม
อืม
ค่ะเอาเบิ่งกระต๊อบเพิ่น
เบิ่งเอาเด้อครับเอฟ ซี กระต๊อบนะ
<laughs>
นอนกระต๊อบอยู่พอได้นอนค่ะเพิ่
ค่ะ
ถูก
ก็
นถือเลขหลายๆเพิ่นสิสร้างบ้าน
ก็ถูกถูกไม่หลายเนาะพี่นุชเนาะ
อ่าก็ไคกว่าคอนโดเจ็ด
จ้ะ
ค่ะ
ชั้นอยู่ครับ กระต๊อบอันนี้
นอนกระต๊อบนะคะบ่กล้าไปนอนอัน
อืม อืม
<chuckles>
บ่กล้าไปนอนคอนโด
บ้าน คอนโดผัวงูงูมาดู
โอ้ย้าน
เออ
โพดว่าซั่น
คอนโดนี่งูขึ้นครับ
ย้านหลาย
ย่านหลาย
เอฟ ซีครับ
เสียวย้านหลาย
ว่าซั่น
อืม
อืม
บ่ว่าแต่หนูย้านเด้อพ่อไหว เพิ่นแฮ่งย้านคัก
อืม โอ้ ผู้เพิ่นแฮ่งย้านคักเพิ่นว่า
เพิ่นแฮ่งย้านคัก
อืมมาแม่สิเอาหนังยางใส่ตับว่าซั่นว่า
กว่าหนูอีก
<laughs> อือ
ย้านหลาย เพิ่นแฮ่งย้านคัก
อืม ครับ อา อันนี้ก็คือคอนโด โอ้ บ่แม่นอันนี้คอนโดเนาะก็
โอ้ย
อันนี้เป็นอิหยังเกาะ ทาวน์เฮาส์
เท่าเฮา
อืม ทาวน์เฮาส์ครับ เอฟ ซี ครับ
นอนไปก่อนค่ะเพราะว่าตอนนี้บ่ทันมีเงินสร้างบ้าน
อืม
ครับ
จ้ะ
มีโชคงวดนี้ล่ะเจนุชว่าสิได้เฮ็ดเรือนเฮ็ดซาน
สาธุสาธุเด้ อ
ค่ะ
สาธุ
โอ้ยให้โชคให้หมานเด้อพี่น้อง
ว่าสิได้แต่งวดว่างหั้นล่ะเนาะ เก้า เก้าแปดหนึ่งเนาะ มาออกข้างหน้าเนาะ
ครับผม
อืม
เอื้อยก็
เก้าหนึ่งแปด
ซื้อร้อยหนึ่งเนาะ
อืม
อืม
เป็นตาได้อยู่เดะงวดว่างหั้นมันเป็นตามาอยู่เดะเนาะ
อืม
มันมา
ครับ
แม่น
เลขหน้าเนาะโอ
มาข้างหน้าน้อง้โบ
ยคันแม่นถูกเนา
ย
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพี่นุชนะครับผมที่ฝันว่ามีภูมิมาบอกนะฮะมากอดมารักมาพาไปกินข้าวนะครับเนาะเอาก็ลองพิจารณาดูนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเอาเป็นความฝันของพี่นุชนะฮะหรือว่าแฟนใหม่ผัวงูนะครับเนาะตอนนี้พี่เตี้ยก็ไปหาเห็ดนะครับเพราะพี่น้องก็ยังไม่ได้เจอกันเลยนะครับ เอาความฝันของพี่นุชไปก่อนงวดเมื่อกี้เลขของผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับพี่นุชก็มาตัดเล่นเอานะครับ ก็เข้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมหนึ่งหก หกหนึ่ง กับ หนึ่งเจ็ด นะครับ ก็มี เอฟ ซี หลายท่านถูกกับพี่นุชอยู่นะครับเนาะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ